ทักทายและสวัสดีพี่น้องหมดสุผู้หมดสุคนจ้า มื้อนี้สาวส้มโอสิพาพี่น้องมาเบิ่งโคกหนองนาของบุรีรัมย์รถขุดนะคะ ตั้งแต่เริ่มขุดโคกหนองนามาเนาะค่ะพี่น้องคะ สาวส้มโอกับช่างโยก็ได้คุยกันไว้ว่า สักมื้อเฮาต้องมีโคกหนองนาเป็นของเจ้าของ เมื่อ 4 ปีที่แล้วค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ฝันของเฮาเป็นจริงแล้ว ไปขุดทางใดลูกค้าหลายๆ คนก็สงสัยว่า เป็นหยังเฮาคือบ่มีโคกหนองนา คือลูกค้าเพิ่นก็อยากเห็นว่าเฮานี่สิเฮ็ดของเฮาออกมาในรูปแบบใด เคยไปเฮ็ดให้แต่ลูกค้า เคยออกแบบให้แต่ผู้อื่น มื้อนี้ได้มาออกแบบให้เจ้าของแล้วค่ะพี่น้องคะ โคกหนองนาของสาวส้มโอนี้ พื้นที่ทั้งหมดที่เฮาขุดก็อยู่ที่ 1.5 ไร่นะคะพี่น้อง ก็สิมีสระสองลูก แล้วก็เป็นคลองไส้ไก่ที่ไหลเข้าหากันนะคะพี่น้องคะ ที่เฮาวางแผนไว้ก็คือสิมีกระท่อม แล้วก็มีสะพานกลางน้ำนะคะพี่น้อง เพื่อที่สิให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเฮา บางคนเพิ่นบอกว่าเฮ็ดโคกหนองนามันต้องขยัน ต้องไปเบิ่งทุกมื้อ ต้องหมั่นดูแล คือเฮามีการออกแบบ แล้วก็มีการวางแผนอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะ ว่าระบบน้ำเฮาต้องเป็นแบบใด เฮาสิปลูกอันใดก่อน แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิบ่เป็นการที่เฮาเหมือนเฮาเฮ็ดโคกหนองนาเพื่อความสบายใจค่ะพี่น้องคะ บ่แม่นว่าสิเอามาเป็นภาระเจ้าของเนาะ สิ่งที่เฮาได้จัดเตรียมไว้ในการอำนวยความสะดวกของเฮาก็คือ 1 เจาะบาดาล 2 ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ และขั้นตอนต่อไปก็คือการวางระบบน้ำค่ะพี่น้องคะ น้ำสิเป็นหัวใจหลักในการเฮ็ดเกษตร อยากเตือนพี่น้องหลายๆ คน แล้วก็อยากบอกต่อว่า ถ้าเกิดว่าสิเฮ็ดโคกหนองนา ก็คือต้องมีการวางแผนในเรื่องของน้ำนะคะพี่น้องคะ ถ้าคือจำเป็นจริงๆ ที่สิต้องเจาะบาดาลค่ะพี่น้อง เพื่อน้ำเฮาสิได้ใช้ตลอดปีค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือไฟฟ้า ถ้าเกิดเฮาใช้ไฟฟ้ามันก็บ่ทนต่อสิใช้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นคันเฮาใช้แผงโซลาร์เซลล์มันก็จะเป็นการประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ สำหรับสิ่งที่เฮาที่ปลูก ช่างโยเพิ่นก็จะเน้นเป็นการปลูกป่า แล้วก็ปลูกผัก แล้วก็ปลูกผลไม้ แล้วก็เลี้ยงปลา ก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งความตั้งใจของสาวส้มโอก็คือ เพื่อว่าสิมี FC เพิ่นอยากมาเบิ่งหรือหยังจั่งซี้ อยากมาเยี่ยมมายามเฮาจั่งซี้ ณ ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องรองรับ FC ที่เพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามเฮาแหมจ้า ถามว่ามันเป็นการลงทุนที่สิ้นเปลืองบ่ สำหรับสาวส้มโอแล้ว คิดว่า คือความตั้งใจของเราค่ะพี่น้อง เราก็ต้องยอมลงทุน แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นความสุขที่ยั่งยืนของเรา เราเฮ็ดเพื่อเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของครอบครัวของเรา เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อสุขภาพของเรา ผักหรือว่าผลหมากรากไม้ที่เราปลูกเอง เรารู้ว่าเราสิใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีตัวใดค่ะพี่น้องคะ ถ้าเกิดเราไปซื้อเขากิน เราก็บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดแบบใดให้เราแม่นบ่ล่ะ ในช่วงนี้ก็เป็นการจัดสวนนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วดีปานใด เดี๋ยวจั่งใดถ้าเกิดว่าสวนเราคืบหน้าได้จั่งใด สาวส้มโอสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะว่าสิออกมาในรูปแบบใดนะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้สาวส้มโอก็ต้องลาไปก่อนจ้า